สวัสดีครับ พบกับแม็กนะครับที่ช่อง Mcford นะครับวันนี้แม็กมีกระบะ 4 ประตูนะครับที่ถูกเปรียบเทียบกันบ่อยมากๆครับต้องรุ่นนี้เลย DBL Stormtrak 4x4 10 AT นะครับคันนี้ที่เอามาให้ชมนะครับเป็นสีขาวนะแต่งหล่อแต่งเต็มนะแต่ง Hamer ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ210 แรงม้านะครับ500 แรงบิดนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะครับถึง 10 สปีดเลยเป็นเครื่อง bi-turbo นั่นเองนะครับก่อนจะพาไปชมรอบคันนะครับว่ามีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันด้วยมาชมรอบคันกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง เริ่มที่ด้านบนเลยฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวคำว่า Ranger เป็นตัวหนังสืออะคริลิกนะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Matrix LED แล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟลูกแก้วที่แปรผันนะครับ ตามการใช้งานหรือความเร็วของรถนั่นเองนะครับ ส่วนกระจังหน้าครับ ตัวนี้ก็มีไฟ AUX lamp นะครับ พร้อมกับกล้อง 360 องศานะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Bird View Eye นะครับทำให้มองเห็นชัดเจนมากๆนะครับ ส่วนด้านล่างกันชนหน้าครับ มีการเปลี่ยนนะครับเป็นของ Hamer เป็นกันชนเหล็กนะครับHamer หล่อๆแบบนี้เลย มีโลโก้คำว่า Hamer นะครับที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ พร้อมกับห่วงลากจูงนะครับสองห่วงเลยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ ส่วนไฟนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ มาให้นะครับ แล้วก็ไฟนะครับที่เป็นแบบเหมือนไฟเลี้ยวนะครับ เป็น2 step นั่นเองนะครับเซ็นเซอร์หน้า 6 จุดครับ แล้วก็เซ็นเซอร์หลังอีก 6 จุดด้วยนะครับอ่ะมาชมด้านข้างตัวรถกันบ้าง ซุ้มล้อนะครับมีการติดตั้งครับซุ้มล้อนะครับแบบฟันเฟืองนะครับขนาด 6 นิ้วนะ ใครชอบแบบไหนแจ้งได้แบบเรียบก็ได้ก็แจ้งได้ แบบปักหมุดก็แจ้งได้ คันนี้นะครับมีการยกขึ้นมา 2 นิ้วนะครับหล่อๆแบบนี้ช่วงล่างครับเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อพร้อมกับโช้คอัพ 2.0 monotube ด้วยแม็กนะครับคันนี้ก็มีการเปลี่ยนนะแม็กเดิมก็ว่าเท่อยู่แล้ว มาเปลี่ยนแม็กให้เป็นสีดำเงาหล่อๆแบบนี้นะครับก็น่าจะถูกใจลูกค้าอยู่นะครับแม็กเป็นของ Oasis ครับยางนะครับเป็นของ d e c e n t i นั่นเอง ใครอยากเปลี่ยนแม็กแบบนี้ก็แจ้งได้เหมือนกันนะครับ มาที่กระจกมองข้างบ้าง ตัวนี้นะครับเป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับเลนด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับ มีกล้องนะครับที่ข้างกระจกนะครับ แล้วก็ระบบ blind spot ที่ตรวจจับรถที่ขนาบด้านข้างนะครับ ด้านบนเพิ่มเติมมาครับในส่วนของ rack หลังคานะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ Hamer นะครับแบบมีไฟด้วยนะนี่มีไฟด้วย เราจะมีรีโมทให้นะครับ ลูกค้าสามารถกดเล่นได้เลย แล้วก็ตัวราวหลังคาเนี่ยก็จะยังอยู่นะครับ ดังนั้นไม่ได้ถอดออกแต่อย่างใดเลยนะครับ บันไดข้างครับ เพิ่มเติมครับ เปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กของ Hamer หล่อๆแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ทำให้ขึ้นลงนะครับ แข็งแรงทนทานเลย แล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะครับ ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ sport bar หรือ roll bar นะครับ ปรับได้5 step ก็ยังมีให้ลูกค้าได้ใช้งานกันอยู่นะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้คุ้มมากๆนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโช้คไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนั่นเอง มาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างครับ ไฟท้ายตัวนี้นะครับก็ได้แบบ Full LED แล้วนะครับอย่างที่เห็นเลย คันนี้นะครับเพียงแค่ไปเพิ่มครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายรถก็ดูดุแล้วนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงมือเปิดครับ มีช่องไขกุญแจเพื่อล็อกฝาท้ายนั่นเองนะครับ โลโก้คำว่า Stormtrak ครับ ตัวกล้องมองหลังเนี่ยจะ sync กับหน้าจอขนาด 12 นิ้วด้านในครับ มีเส้นกะระยะให้นะครับ ปั๊ม Ranger ครับกันชนท้ายนะครับ มีการเปลี่ยนนะเป็นของ Hamer นะครับ หน้า Hamer rack หลังคา Hamer แล้วก็กันชนท้ายเป็นของ Hamer ด้วยนะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ มีเซ็นเซอร์หลังให้ 6 จุดนะครับ แล้วก็นี่ไฟช่วยถอยนั่นเองนะครับ ด้านล่างก็จะมียางอะไหล่นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย ฝาท้ายรุ่นนี้เป็นแบบผ่อนแรงหรือ Easy Lift นั่นเองนะครับ มีช่องชาร์จไฟให้ด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับอยากเป็นเจ้าของนะครับกับเจ้า 4 ประตู Stormtrak นะครับเลือกรับนะครับเป็นดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับหรือว่าส่วนลดจุกๆนะครับแม็กมีให้นะครับมากกว่า 100,000 บาทแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ก่อนจากกันนะครับฝาก 4 ประตู Stormtrak คันนี้ด้วย4x4 นะตัวนี้ใครนะครับตามหารุ่นไหนอยู่นะครับสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับยังไงวันนี้ฝาก Stormtrak 4x4 ด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ